สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้จะนำทุกท่านมาที่ต่อเนื่องนะคะ ที่โรงเรือนนะคะ โรงเรือนสวสุธรฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะ สัปดาห์นี้ อี พี นี้นะคะ ก็ถึงขั้นตอนการการทำอะไรนะคะวันนี้
ก่ออิฐผนังทำโครงหลังคา
ก่ออิฐผนังนะคะ อันนี้เทพื้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ โรงเรือนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าก่ออิฐผนังอันนี้เราต้องก่ออิฐรอบด้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือขนาดเท่าไหร่เอ่ย
กว้างสิบหกเมตรยาวหนึ่งร้อยเมตร
กว้างสิบหกยาวหนึ่งร้อยนะคะ ตามที่บอกไปเมื่อตอน อี พี แรกนะคะ อ่า สัปดาห์นี้มีความก้าวหน้าขึ้นมากนะคะ ตอนนี้เริ่มก่อ เริ่มก่ออิฐในทางใน ใน อ่า ส่วนของเล้าไก่นะคะ อันนี้เป็นโรงเรือนแบบปิดใช่ไหมคะ เล้าไก่นี้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เป็นโรงเรือนแบบปิดนะคะ
เทพื้นเสร็จแล้วนะครับ
อาทิ เทพื้นค่ะ อันนี้เทพื้นเสร็จแล้วคนงานกำลังเทพื้นอยู่นะคะ ขั้นตอนนี้เทพื้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ อันนี้ขนาดขนาดเท่าไหร่แล้วนะคะ เมื่อกี้
กว้างสิบหกเมตรยาวหนึ่งร้อยเมตร
กว้างสิบหก ถ้ามองจากด้านหน้าคือกว้างสิบหกยาวหนึ่งร้อยนะคะ อ่า อันนี้เป็นโรงเรือนนะคะ
ลง ลงเก็บอาหาร
โรง โรงอาหารโรง
ลงเก็บอาหารแล้ว
โรงเก็บอาหาร เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆโรงเก็บอาหารนะคะ เป็นโรงเก็บอาหาร อันนี้ อ่า เมื่อสัปดาห์ก่อนก็ได้ทำทางนะคะ บริเวณนี้เป็นทางถนน เพื่อจะเชื่อมมาจากด้านหน้าให้รถ นะคะ ให้รถนำอาหารเข้ามา ด้านในนี้ได้นะคะ อันนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าในส่วนของโรงเรือนต้องทำโรงอาหารด้วยนะคะ อันนี้โรงเรือนเราก็ได้เทพื้นหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคนงานพม่านะคะ แต่คนงานพม่านี้เราได้ทำการ อ่า เว้นระยะห่างนะคะ คนงานพม่าพวกนี้ไม่ได้กลับไปพม่านะคะ อันนี้จะอยู่ที่เราตลอดปลอดภัยได้ค่ะ ค่ะ อันนี้เราได้ล้มสวนปาล์มเพื่อจะทำโรงเรือนนะคะ อันนี้ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนที่ว่าเทพื้นแล้วก็ก่อผนัง เพราะว่ามันเป็นโรงเรือนระบบปิด เพราะฉะนั้นต้อง อ่า ทำ อ่า กั้นหมดนะคะ เพื่อป้องกันพวกสัตว์ พวก อ่า แมลงต่างๆเข้าไปในเล้าไก่นะคะ เพราะเราทำเล้าไก่แบบระบบปิดนะคะ วันนี้มาดูความก้าวหน้าของ เล้าไก่นะคะ โรงเรือนระบบปิด นะคะ ด้านโน้นก็จะเป็น ที่พักอาศัยนะคะ แล้วก็จะเป็นสระน้ำ เราตามไปชมสระน้ำกันค่ะนะคะ ขุดสระน้ำเพื่อจะเอาดินเนี้ยขึ้นมาถมให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนะคะ เลยก็ ใครจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ ตัวสระน้ำนี้นะคะ ตัวสระน้ำด้านหลังก็จะเป็นที่เก็บ ของเสียนะคะ ด้านหลังโน้นก็จะมีสระ ที่เก็บของเสีย ด้านนี้ก็จะเป็น สระน้ำไว้สำหรับเลี้ยงปลาเวลามาที่สวนนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านทุกท่านไปชมนะคะ เราสามารถดัดแปลงเองได้นอกรั้วของระบบโรงงานโรง โรงเรือนระบบปิดนะคะ เราก็ อันนี้เขาได้ขุดเพื่อจะเอาดินขึ้นไปถม ให้พื้นที่โรงเรือนสูงขึ้นนะคะ อันนี้เราก็สามารถเลี้ยงปลาได้อีกหนึ่งบ่อ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเปิดน้ำ เปิดน้ำบาดาลใส่สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วเราเราจะทำการเลี้ยงเมื่อ โรงเรือนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้อีกบ่อหนึ่ง ตอนนี้ก็จะเริ่มปลูก อันนี้เป็นผงชูรสนะคะ ต้นผงชูรส นะคะ เราก็เริ่มปลูก ริมริมสระนะคะ <coughs> โน้นก็จะเป็นใบเตยหอมนะคะ แล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นมะละกอ อันนี้ผัก จันหอมนะคะ จันหอม แล้วก็ผักชีฝรั่ง ผักน้ำ เกรทวอเตอร์นะคะ แล้วก็ผักชีลาว อันนี้นะคะ เราก็ทำการปลูก เดี๋ยวเราค่อยมาดูความก้าวหน้าอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ นอกจากนี้นะคะ ในคัน ตัวคันของ สระนี่ก็เราสามารถปลูกอันนี้ได้ด้วยขมิ้น มีมะม่วงด้วยค่ะ มะม่วงนะคะ มะม่วง แล้วก็ อันนี้เป็นกะเพรา อันนี้เป็นสะเดานะคะ สะเดา ให้ดูตั้งแต่ต้นเล็กๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆเลยนะคะ อ่า เราสามารถทำการปลูกได้เลย ก็อันนี้หลังจากที่เราล้มปาล์มนะคะ ก็มันจะมีตัว ต้นปาล์ม ก็จะเริ่มตายนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยอย่างดี แล้วก็อันนี้เป็นบวบนะคะ เราก็ปลูกบวบ ปลูก ฟัก ค่ะ ปลูกฟักนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะนำเสนอความก้าวหน้าให้ดูเรื่อยๆนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู พาไปชม ขนำนะคะ ขนำ ก็จะสร้างออกมานอกพื้นที่ด้วย นอกพื้นที่ของโรงเรือนนะคะ อ่า นี่เป็นขนำ ค่ะ เล็กๆนะคะ สำหรับที่พักอาศัยไว้ทานอาหาร ไว้ทำอาหารนะคะ เวลามา อ่า ดูไก่นะคะ ดูที่ฟาร์ม เป็นฟาร์มระบบปิดนะคะของเรา ค่ะ อันนี้ขนาดกลางนะคะ ขนาดกลาง เลี้ยงก็ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นตัวได้นะคะ บรรจุได้ หนึ่งหมื่น ตัว อันนี้เป็นการเริ่มต้นก็ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทนะคะ โรงเรือนถ้าใคร ที่จะทำก็ลองดูนะคะ ลองดูย้อนไปดูคลิปแรกๆก็ได้ว่าเริ่มต้นยังไง อันนี้เป็น ช่างรับเหมาทั้งหมดเลยนะคะ ด้วยราคาประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาท รวมทั้งหมดนะคะ รวมทั้งบ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ขนำหลังนี้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอ อ่าจบคลิป ในการขั้นตอนนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามคลิปต่อไปของเรานะคะ คลิปหน้าความก้าวหน้าอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็จะนำเสนอให้ท่านได้ชมนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องสวสุธรฟาร์มด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าท่านมีข้อสงสัยก็ติชมมาใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวจะตอบให้นะคะ ถ้า ท่าน มีข้อคำถามนะคะ อย่าแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทางช่องสวสุธรฟาร์มด้วยนะคะ เป็นช่องน้องใหม่ที่เราเกิดขึ้นพร้อมๆกับฟาร์มสวสุธรฟาร์มนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ